เรียนไม่ใช่เหรอปั๊มพีที
เอ่อตอนนี้เราผ่านอำเภอ
โรงพยาบาลเทพสถิต
โรงพยาบาลเทพสถิตนะครับวันนี้ครอบครอบครัว
ไปเลย
มีทีด้วย
โหมกลางก็ได้เดินทางมาเที่ยว
เฮ้ยรถไฟ
ทุ่งดอกกระเจียวบานนะครับ
เอ้ยทำไมมีรถไฟด้วย
เอ่อมี คุณครูคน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 คงศักดิ์นะครับคุณคงศักดิ์ลูกเอ่อภรรยา
เฮ้ยถ่ายรถไฟ
ภรรยาชื่อคุณอะไรนะสุชาอะไรนะ
สุชานารี
สุชาวดีลูกสาวชื่ออะไรนะ
สุชาคลี
สุชาครีเอ้ยสุชานารี เอ่อลูกชายชื่อสุชาครีโอ้เห็นด้วยเนี่ยเขามีว่าวด้วยว่าวจุฬาตู้ตู้เห็นว่าวจุฬาตอนนี้เราติดไฟแดงนะครับติดไฟแดงนะครับ
เอารถคันนี้ออกไปสิ พ่อพ่อไปตรงนี้ได้ไหม เอามันคนละเลนนี่หว่า ไม่ติดรถไฟ
ติดรถไฟ
ติดไฟเอ้ยไฟไฟแดงรถไฟจ้าต้องพูดเต็มๆ
เอ้ยทำไมเอ้ยรถไฟมันมาถึงตรงนี้เยอะจัง
เอ่อตอนนี้ เราอยู่กลางป่านะครับหลังอำเภอเทพสถิตนะครับ
เอาชัยภูมิรถไฟได้เหรอ
ไม่น่าสิ
เขากำลังสร้างเส้นใหม่เนี่ย Chaiyaphum เส้นใหม่เขากำลังสร้างไฟสี่เลนไปอำเภอบัวใหญ่ครับนี่ไปบัวโพใหญ่นะครับ
อันนี้ไปบัวใหญ่เหรอ
จ้าไปขวามือครับ
ลองขึ้นเลยไหมต่าง
เออนี่นี่อะไรจ้าอุ้ย
อ่ะคันเนี้ยเหรอ
สูงอะ
มีเขาเรียกตูต่างเขาเรียกอะไรวินอะไรนะ
คันเนี้ยเหรอ
ครับอันนี้เขาเรียกวินอะไร <laughs> เขาเรียกวินอะไรตัง
นี่นี่นี่คันนี้ใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์เดี๋ยวถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนแชะโอเค
ไม่ทัน
เขาเรียกวิน
โอ้
น่า
อะไรนะ
โหติดด้วย
ขึ้นจังเลยรถไฟ
เขาเรียกวินอะไรนะ
ไปละ
แม่แม่เขาเรียกอะไรวินอะไร
โอ้โหติดรถไฟคันนี้นี่เอง
แม่เขาเรียกวินอะไรนะ
โอ้โหมันจะจะจะ
ตังตังเขาเรียกอะไรนะ
บินสบาย
วินเทอร์ไบมีกี่อันครับ
มีสามอัน
โอ้ตูมีกี่อันนะสวยจังเลย อ่าเราก็จะไปทุ่งดอกกระเจียวบานนะครับอู้สวยมาสวยจังเลย
ดอกกระเจียวเหี่ยว
แล้วก็เจียวไม่มีดอกกระเจียวนะครับเราจะมาดูวิวทัศน์วันนี้วันพ่อนะครับ
โหเอ้ยอุตส่าห์มาตั้งไกลมาดูอะไรเนี่ยมาดูวินสบายสามอัน
พาลูกมาเที่ยวนะ วินเทอร์ไบสามอันครับ อะไรเขามุ่งหน้าครับหรือกี่กิโลนะครับตัง
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวไป
ปลา
สิบโล
กินปลา
นึ่งจิ้มแจ่ว
โอ้ปลานึ่งจิ้มแจ้วโอเคครับเราจะมีเราจะนอนรีสอร์ทข้างทางวันนี้ครับเราไม่กลับบ้านครับ
นี่ นอนเต็นท์นะ
โรงเรียนมงคลศึกษา
ผ่าน อ่าเรื่องมันผ่านสาธารณสุขอำเภอโออยู่ในป่าเลยนะครับไม่รู้ใครจะมาหรือเปล่าเนี่ยคนป่วยคงจะตายกลางทาง <laughs> มาไม่ถึงก็มัน
เป็นโรค อยู่คนป้องกันตาย
<laughs> มีแต่ป่าเขาดีครับโอเคครับ
อ๋อ
มอมอก็คือ
ตั้ง
หำไปไว้จู
ไม่ต้องแปล
ตอนนี้เราตอนนี้เรา
กี่บาท
มันก็ตกคนละยี่สิบ
ไม่ต้องเปย์
เรามาที่หอมอมอหำตั้ง
เอาไม่ได้ถาม
อุทยานแห่งชาติอะไรนะป่าไม้งามอะไรนะอุทยานชาติอะไรตัง
เออเดี๋ยวเขาคงกักเราไว้แหละ
ป่าหินงามนะครับเอ่อเราจะไปดูทุ่งกระเจียวตอนนี้ก็
ไม่มีคนมาเลยมา
กระเจียวก็ไม่มีแล้วครับวันนี้เป็นวันพ่อครับลดค่าใช้จ่ายให้ปกติคนละกี่บาทแม่
คนพูดเออ มนุษย์คนละยี่สิบ
มนุษย์ก็ยี่สิบ
อ่ะ
ส่วนรถคนรถคันละสามสิบ
อ่า เอาขึ้นเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไม่มีคนมา
เดี๋ยวไปถามเราในคนแรกไง ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนเอารถไปได้ไหมนี่พอเอาเด็กมาตอนนี้เต็มวันนั้น
ดูตังมาไอ้
เดี๋ยวที่เป็นหก
อ่าตอนนี้ก็สถานีเอ่อที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ครับ headquarter นะครับ อ่าเรากำลังเข้าสู่ใน
มอหันตั้ง
มอหำตัง <laughs> หนึ่งจุดสองกิโลถึงไปเจียวอีก หนึ่งจุดห้า กิโลครับอ่าเราไปดูครับจะมันตั้งจริงหรือเปล่า <laughs> เก็บค่าผ่านทางแล้วก็จ่ายแล้วนะครับ
รับฝากสุนัข
อุ้ย
ดีนะแมวมามา
แล้วมีสุนัขเหลืออยู่ไหมอ่ะจะได้เก็บกลับบ้าน
อ่าครับ
ที่ไม่มีใครเอาไปอ่ะ
ปีที่แล้วพอพาเด็กมาคนในเต็มเข้าแถวแล้วจะมีรถพาขึ้นไป
ตรงนี้มันเงียบมาก
ตั้งแคมป์ด้วยนะครับ
มันนิ่ง
พ่อพี่ตังขอหน่อย
งงงขอพี่เกลือหมดก่อน
อ่าเรากำลังเดินทางขึ้นสู่
มอหำตั้ง
หมอตั้ง รู้ตั้งมากตั้งน้อย
ตกใจกับชื่อจนอ่านผิด
ตอนนี้เอ่อสามโมงสี่สิบนะครับ เราจะไปเดิน บริเวณแคมป์ไฟมาดูตั้งแคมป์ไหมมาเอาบรรยากาศกัน
ไม่
เจ็ดแปดโมงเอ้ยสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์นครับ เป็นป่าครับเรากำลัง
สิบแปดจุดศูนย์นตรงไหนอะ ไปถาม
สิบแปดหกโมงเย็นครับ
อืมเผื่อให้ไหม
อ่ะ
ขับรถไหม
นะครับทางคนอ่าบรรยายด้วยคุณนิทานโคตรเกี้ยวอ่ะบรรยายเป็น reporter หน่อย
ตอนนี้ทำครบเคี้ยว
ครับ <laughs> ถ่ายคนในรถหน่อยครับมีใคร
มีสระว่ายน้ำด้วย
ใส่แว่นน้ำครับ
ว่ายน้
ถ่ายป้ายซ้ายมือจะไปอีกทางหนึ่ง ทางหมอ
ใช่ก็ต้องไปอีกทางหนึ่ง
หมอหำตั้ง
ตรงนี้ไปร้านหินงาม
ทุ่งดอกกระเจียวไปทางขวามือ
ส่วนทางนี้ไป
ำหาสุดแผ่นดิน
ทุ่งดอกกระเจียว
เราไปทุ่งดอกกระเจียวเราจะเดินทาง
สุดแผ่นดินผา
ตอนนี้แดดถ้าหน้าฝนมันจะชุ่มฉ่ำตอนนี้มันไม่ค่อยชุ่ม
เรากำลังจะไป
เป็นป่าไอหินป่านะ มีไม้สักไม้เต็งไม้ลังไอ้ไม่ไม่ไม่สักไม่มีไม่ใช่ป่าแต่มันคนละจังหวัดนะครับ
หาแต้มครับ เรากำลังจะไปหาแต้มนะครับ
ถ่ายต้นไม้นะครับโอเค
ไปสักพักก็ถึงดอยอินทนนท์นะครับ
ไอ้ตั้งดีๆนะครับอย่าให้มันต่ำเลยจับดีๆ
แล้วก็ลงเกาะลันตา
อย่ามันไปถ่ายอะไรเลยโชว์รถไปถ่ายเลยไอ้คนนี้ นี่หินครับ
ต่อไปเราจะไป มอหินขาวครับ
โอเคครับ
นี่ครับมอหินขาว
ไม่มีอะไรมาเลย
ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ไม่มีใคร
มาทำไม
ไม่มีใครมาเลย
ก็เราไงครอบครัวแรกวันนี้วันพ่อครับ
คุณพ่อเขาอยู่บ้านครับ
เขากลับหมดแล้วครับเหลือแต่เรา ก็ถ่ายถ่ายคนในรถนะครับ ครับถ่ายอีก เกียรติ ถ่ายแม่ถ่ายพ่อหน่อย ถ่ายใกล้ๆอย่าใกล้มองมาเห็นถ่ายใกล้ๆมองเห็นสิวครับ
เราอยู่บนต้นไม้อ่ะ
ครับ
อ๋อแค่ลิง
ถ้าท่านจะมีอาการแบบนี้หรือเปล่าพอท่านลงจากรถท่านจะเมา
อะไรอะแม่
แล้วท่านจะเดินไม่ตรงเฮ้ยดูกันเลยถ่ายดิ
ดอกอะไรอะ
ดอกอะไร
นี่มันดอกซากุระ
ต้นสัก เฮ้ยต้นสักวะ
ดอกอะไรวะ
นี่ดอก
ต้องถ่ายดิ
ดอกสวยเนาะ
ซากุระ
สวยสวยอะ
สวย
ต้นต้นซากุระครับ ต้นซากุระ
ลาแล้ว เออน่าจะใช่
อะ
ถ้าใครใครใครไม่เป็นอาการนี้จะให้รางวัลถ้าลงจากรถแล้วท่านจะเดินท่านจะเดินเซ อ่า มีมีการท้าประลองด้วยถ้าลงจากรถแล้วท่านจะเดินเซ
ไม่ใช่ว่าพื้นมันไม่เท่ากันเหรอพ่อ
อ่าลองดู
แต่ผมว่าเราพูดอย่างนี้เนี่ยเลย
อ่ะ ครับ
พ่อให้กี่บาท
ห้าบาท
ให้หนึ่งล้าน
โอ้ยสักร้อยเป็นไร
ข้างบนจะมีขายน้ำครับนิดเดียว
วันนี้วันพ่อไม่ค่ะ
ไม่ขายครับ
ก็ไม่ขายแจกฟรี
ไม่ใช่
พ่อบอกกลับมากินที่บ้าน
เขาไม่อยู่ครับ
มีไม่มีใครมาครอบครัวเราครอบครัวมีครอบครัวเดียวมั้งเนี่ยมาเนี่ย
ทุ่งดอกกระเจียวครับ
ตุ้งกระตุ้งกระเจียวเจียวเล็กเจียวใหญ่
มันสอดคล้องกับโมฮัมตั้งมากเลย
นี่เราจะเดินมาเนี่ย
อันนี้มีรถไฟด้วยเหรอเนี่ยอะไรมี
มี
เออ
ศาลา
มีรถ
รถไฟ
ไม่ไม่ศาลารอรถอะไรเงี้ย
เวลาเรารถครับ
มีรถโดยสารเนี่ย
ไปทางมันจะกลับไปแม่ห้องสอนนะ
ครับไปขึ้นแม่ฮ่องสอน
ไปไปจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราไปไป
ถ่ายหน่อย สวย
เรากำลังจะไปปลายฮะ
สวยไหมสวยไหมครับสามพันโก
เอ้ยอยากไปปลายอ่ะ
อาไปพรุ่งนี้จัดให้จัดเต็ม
พรุ่งนี้ต้องไปแสดงไวโอลินครับ
ออเคสตราใช่ไหมเทศ
กี่โมงอะอยากไปดูอะว่างนะช่วงเช้าเราว่าง
จัดเต็ม
ไปดูได้ไหม
ได้
อืมได้มั้งครับไม่รู้เขาให้เขาเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
มันเป็นแฝงตัวเข้าไปใส่ ใส่เป็นชุดเด็กมปลาย
นี่แปลว่าอะไรแปลว่าเนิน
นาไม่ให้แล้วไง
มอ เนินอันนี้มอกำลังม
โอ้นี่ไง
กำลังขึ้นมอครับ
โอ้ มอหามตั้ง
ไม่สั่งเยอะ
ที่มาก็เพราะชื่อนี่แหละ
ดอกกระเจียว
มามาชื่อ
โอ้ยเนาะ
และนี่คือมอหามตั้งไอ้ไม่ใช่อันนี้คือดอกทุ่งดอกกระเจียว
เฮ้ย
ไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลย
ที่จอดรถเหรอ
แล้วเราเดินไปเหรอไม่เอาไม่เดิน
ไม่เดิน
ไม่เดินขึ้นไปเลย
เขาไม่เดิน
กลับมารถหาย
ถ่ายไป
ยังยังไงก็ไม่เดิน
สิ้นสุดแดนสยามเหรอ
โอ้มีคันนึงหลงมากับเราด้วยฐานเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิ้นสุดแดนสยามเหรอ
โอ้มีเนี่ยเนี่ยนี่ไงใช่อะไรเนี่ยโอ้มีรถมีมีเพื่อนด้วยเรามีเพื่อนแล้ว
ดีเจจุงเบย
นึกว่าจะไม่มีเพื่อนแล้ว
เขาเป็นพนักงานเขาเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่อุทยาน
ทำงานอยู่ที่นี่
ใช่ <laughs> อย่าสะดุดรักกระตู
นี่มันผาแต้มนี่หว่า
อ่านให้ฟังหน่อย
นี่เราก็มีอะไร
อาคณีหรือเปล่า
ใช่อ่านให้ฟังหน่อยหินปูน
ใช่คืออีกหากันนี่
ดิน
หินปูนตอนนี้เป็นหินปูนอ่านให้ฟังหน่อยครับ
อะไรเนี่ย แผ่นดินฉานไทย
แผ่นดินไหว
คืออะไร
อินโดไชน่าอ่ะมันมันมีแต่อินโดจีน
ก็อินโดไชน่าไหมล่ะไชน่าก็จริง
เอาอ่านให้ฟังนิดหนึ่งอ่าน
โอ้
อ่านให้ฟัง
จุดชมวิวสุดแผ่นดินณ
อ่านให้ฟังอ่านให้ฟังหนึ่ง
แล้วอันนั้น
จุดนี้
จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขา
ล่ะ ที่ต่างแล้วอันนั้นน่ะ
พังเหย
อินโดยูเรเซียนะ
ฟังเหยแล้วไงต่อ
เกิดจากการดันตัวของแผ่นดินจาก
ภาคกลางฉานไทย
มันไม่มีอะไรมากั้นเลยเหรอ
ซุกเข้าใต้แผ่นดินภาค
ส่งไปนี่เป็นไงเนี่ย
อินโดไชน่าทำให้เกิดขอบยกสูงขึ้น
ก็ตาย ตรงเราตกไปตายนะ
แบ่งระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานจึงได้จุดนี้ว่าสุดแผ่นดินอีสานกลาง เฮ้ยตูน่ากลัว
อ่าไป
วู้ลงไป
เอา ตูอย่านะตูระวังลูก เออแม่ถ่ายแอบถ่ายลูกเลยถ่ายชั่วๆเลย
ไม่เอาเฮ้ยตัวระวัง เฮ้ยพ่อระวัง อย่ามา
ตูตูต่างต่างต่างอย่าเล่นต่างต่างเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องระวังตัวเองนะตัวนี้ไม่สูงหรอกตัวนี้ไม่สูงตัวนี้ไม่สูง
อย่ามา ก็ก็ตายอยู่
ตกลงไปค่ะ
ก็ตายอยู่ดิ
ไม่สูงตัวนี้ไม่สูงมาก
ไม่สูงแต่ก็ตายอยู่ดิ
ตูทำอะไรหาดูอะไร
ตกลงไปเจองูรัดคอ
รอรอเทเก๊กรอ
ก็ดูไง ก็มันจะได้ไม่แม่นั้นไม่ตกไง ก็ต้องนอนไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ฝั่งซ้ายมือจังหวัดลพบุรีครับ ฝั่งขวามือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ไม่ไป
อันนี้นี่เทือกเขาอะไรเดาสิเทือกเขาเพชรอะไรลูก เทือกเขาเพชรอะไรตังเพชรบูรณ์ก็ตูเทือกเขาเพชรอะไรนะ
เพชรบูรณ์ ลงไปไหนอะลงมาได้ด้วยเหรอ
เทือกเขาเพชรอะไรตูตูอย่าตูอย่าเล่นนะ
ดอกอะไร
ไหนดอกหญ้าลูก
ดอกกระเจียว
ดอกหญ้าดอกหญ้ามานะ
ดอกกระเจียว
แต่ต่างนั่งตรงตรงข้างล่างตรงแผ่นป้ายอะแม่
ตู ถ้าถ่ายถ่ายเป็นภาพเดียวเดี๋ยวถ่ายภาพเดียวดิ
แม่ป้ายอ่ะ
จะตกมาไหมครับ
ต่างไม่ต้องโฆษณาพริงเกิลให้เราก็ได้
<laughs>
เออ
วันนี้วันที่ห้าธันวานะครับ
มาสุดแผ่น
ครอบครัวผมกลางได้มาเที่ยวที่
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เห็นแต่ผาสุดแผ่นดินไม่เห็นหน้าต่าง
ป่าหินงาม
เออเออถ้า
<laughs> นอน โฆษณาพิงโก้ด้วย
หนึ่ง
จิงโก้เข้มแต่ดี
นี่โอ้ยตังหล่อมากเลย
แล้วทางนั้นไปไหน
ตรงไทยตังไทย
อ๋อเข้าป่าเขาก็มีทางเดิน
แต่แผ่นป้าย
พ่อจะอยากไปเที่ยวป่า
หนึ่งสองไอ้ตังสุดแผ่นดิน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นดินจัง
แผ่นดินตัง นี่โอ้โหตัง แม่จะส่งตังไปออดิชั่น
ออดิชั่นสุดแผ่นดินที่ไหน <laughs> ความสูงเป็นร้อยสี่สิบหกเมตรจากระดับทะเลปานกลางตามทะเลปานกลางอยู่ที่ไหนครับ
ดูมิวสิค
จังหวัดอะไรนะ เขาหลักจังหวัดปลาอะไรนะ
ประจวบ
คีรีอะไรนะ
คีรี
คีรีขันธ์ครับ
โอ
แม่ถ่ายให้หน่อย
้ นี่มันขาวแดงนี่นะ
ไอตัวไอตัวนั้นมันเป็น
ดูระวังระวัง
ตัวชอบกีฬา extreme เหรอ
หนึ่งสอง โอ้ยสวยนางไม้
มามาออกมา
นางไม้นางไม้
เอาไปนายไม้เอาพริกโก้ออกหน่อยที่นายไม้
<laughs> โฆษณาบิงโก้อีกแล้ว
ตังกับต่อ
<laughs> ต่อไม้ที่ตายแล้ว
ตังกับต่ออุ้ยตังทำไมจ้าด้วย
ฮะ
ต่อ
ตูค่อยมาถ่ายผา ถ่ายต้นไม้อะ
ตูกับตอนะ เฮ้ยเหมือนโฆษณาขายตอไม้เลยตู หนึ่งสองสาม เอาเต็มตัวนะ เอาป่ะ หนึ่งสอง
อาตาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นั่นคือมองหินขาวครับ
เอ้ยหมุนครับ
ที่นี่คือสุดแดนสยามครับผาแต้ม
เอ้ยผาแต้มดีแหละมั่ว ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
เฮ้ยเฮ้ยมั่ว
ขณะนี้เราอยู่จังหวัดศรีสะเกษฮะ
ผาหินงาม ผาป่า
ผาหิน
ป่าหินงาม
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
<laughs> อย่ามั่ว โอเคสวัสดีครับ Uh, this uh, Bahimam uh, garden is in the Chaiyaphum province. Uh, it's here, it's the very, it's here is the Lopburi province. On the right is Phetchabun province. It's the point is the three section, uh, separate three province: Chaiyaphum, Lopburi, and what's it? Phetchabun.
เพชรบูรณ์
Is here we call uh, Phetchabun Mountain. Very good. It's nice in the morning, very cold. Now is Thailand.
No cold.
Yeah. <laughs> No, no, it's morning and evening. And now it's about uh,
Hot, very hot.
it's the four o'clock. Hot a little bit, not so much.
About
Look at me, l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 ook at me.
thirty-seven Celsius. Yes.
Yes, it have a lot of forest.
thirty-seven years Celsius
Uh,
degree.
it's so good. You have a lot of forest. Uh, no, you have a lot of tree. Thing. Who fast? Who fast?
ใครเร็ว
Okay.
ใครเร็ว
It's okay. And now it's high. It's high from the the sea about eight eight hundred eight meters from the sea. Yes, very high.
ฟ้า
Yes, very good. I'm happy. Come to my family. That teacher Khongsak. Look at me, look at me, please. Teacher Khongsak. My wife, uh, Doctor Shawadi Homklang,
ปวดขี้อ่ะ
and my son, uh, Suchakri Homklang, and my daughter,
โหปวดขี้มากเลย
mother, my daughter, which name? Katu Suchanali Homklang.
โอ้ยตดละ
It's okay. Today is King's birthday, fifth of December.
เขาเรียกว่า Majesty
Yes, Majesty King's birthday. Today is the fifth uh, December fifth, two thousand thirteen. ห้าธันวาห้าหกโอเค ถ่ายหลายๆรูปมันย้อนแสงครับ
มีมาอีกแล้ว
โอ้มีเพื่อนแล้วไม่งั้นเหงาตาย
แม่มาถ่ายตัวหน่อย
<laughs> ซุปเปอร์แมนตั้งโต๊ะ
แม่มาถ่ายตัวแล้ว
ปวดขี้ครับท่าเบ่งขี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ปวดขี้
ท่าชายงามแอนอกเล็กน้อย
อ่ะพี่ชาย
ตูก็กลับไปได้
สุชาสุชาคลีตังโตอาสุชานาลีย้อนแสงตู มันไม่ค่อยชัดนะลูก
ไม่เป็นไร โอ้ย
ถ้า
โอเค
ถ้วยหนึ่งของสักแม่ไทยนะ
หนึ่งสองสาม นี่ดูถ้าคว้าดาวเมื่อกี้
อืมเดอะสตาร์เปล่า
สายทำขาได้ไหมไม่ถ่ายขา
อ๋อเรามีเพื่อน
เอ้ยเกล็ดจระเข้
วันนี้เห็นรถมาสามคันมีรถเราแล้วก็มีมาชิกมาอีกสองคันเหงามากครับเหงามากโอ้ตังฟอจะตกนะจ๊ะตายละ ชีวิตนี้จะหาไม่ที่ทุ่งป่ากระเจียวงามนี่เองกระเจียวงามหำตั้งด้วย <laughs> ตูระวังระวังระวัง
ไปเปิดที่ไหน มีที่ไหนเหรอ
โอ้ไปถ่ายในป่าอีกนะ
หนึ่งสองสามแม้ว่าท่ามันซ้ำๆอยู่
ตั้งบ้างตั้งบ้างตั้งบ้าง ตั้งบ้างจะได้ไปติดรูปเต็มเท้า ไกลหรือเปล่าเห็นแต่หัวเห็นแต่เห็นแต่มด
โอ้ย ปวดขี้ พอระวัง
โอ้ นี่เป็นซอกซอกหินครับกระโดดสิครับ
ตัวไปยังไงวะเนี่ย ถ้าพลาดขึ้นมา
พลาดกับตก
ปักแตก ไม่น่าถาม
หัวหัวฟาด
ว่าขึ้นมาแล้วจะเหลืออะไรปักแตก
ไม่ไหวแล้ว
เอาไป
ต้องไปห้องน้ำ
ไป
สั่งมา
ไม่ไปไปยังไงเนี่ย
ต่างเดินไปได้เนาะ
ไม่มีทางไป
ไปเดินไปกระโดดไปหน่อย
มันมันมืดมืดอะโต
รองเท้าแต่มันลื่นอ่ะ
ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ไปได้ไปได้ไปได้
ทำทำท่ายังไงก็ได้อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าตังไปถ่ายกับน้องหน่อย
อุ้ยเหมือนนางแบบเลย
นางแบบแบบว่าลูกแบบว่าลูกเบี้ยวตังไปหนึ่งภาพ อ่ากำลังกระโดดครับจ้ำ เอาไปไป ถ่ายซะ กลมโก้กลมโกยนะ
เอาวางฟิงเกิล
อุทยานแห่งชาติป่าหิงามทุ่งกระเจียวตอนนี้ไม่บานนะครับ
ไม่เอาแบบเสื้อมา
เอาฟิงเกิลลงไปก่อนไหม
ลมมันแรง
เอาพิงเกิลลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายไปเถอะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันก็เห็นอยู่ดีแหละ <laughs> วางตรงไหนก็เห็น
มันมืดตื่นเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรแม่มาทางซ้ายมือ
หนึ่งสองสาม
อ่ะอีกภาพหนึ่งทางซ้ายแม่ซ้ายมือเออไม่ย้อนแสง แม่เข้าไปใกล้ๆหน่อยพี่น้องกอดกันกันมันไกลเออตรงนั้นสวยอย่างนั้นดู
หนึ่งไม่เห็นขานะ เห็นแต่การกอดหนึ่งสองสาม
อ่ะอีกภาพหนึ่งแต้งตั้งแนวตะแคง
ตุยา
ตูมองแวะกล้องหน่อย
ตุยา
เดินหล่นเดินหล่น
ตุยา ตู โอ้ย
หนึ่งสองสาม นี่อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนิดนึงอ่ะ
ดูพี่คนเดียวพอตรงนี้ดูคนเดียวไปแล้วแบบพี่คนเดียวบ้างดิดูถอยไป
เอาเอาแบบเต็มมะ
ครับเต็มเลยครับ
เต็มอะไร
เต็มใบ
เต็มที่ฮะ
หนึ่งสองสาม เอาอีกไหม
ไม่เอาแล้วครับ
เมื่อกี้มันเหมือนแบบ
อะไรอะไรอะไร
อ่ะอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ
ขมวท้องหน่อยนักกล้ามเป็นไงท้องหน่อยเอาถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อถอดเสื้อหน่อยจะไปโชว์เฉพาะเสื้อ เอาถอดเสื้อไม่มีไม่มีเห็นเอาถอดเสื้อหน่อยครับโอเค
ลืมถอดเสื้อแล้ว
โชว์กล้าม อ่าโชว์หน่อยโอเค <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาเร็วๆจะได้
เจ้าป่าเจ้าเขา
เอาเถอะนะขออนุญาตแล้วพอขออนุญาตแล้วเจ้าป่าเจ้าเขา
หนาวอ่ะ
อ่าโอ้โหตอนนี้ใช้งามครับจะไปกวดที่ประเทศสิงคโปร์ เอาเบงเบง อ้าวแม่แม่อ้าวเอาวางกับพื้นวางกับพื้นดิเสื้อวางกับพื้นงั้นมันดูไม่สวยเออ
ไม่เอาเลย
อ้าวใกล้ๆแม่ใกล้ๆหน่อย
เออ
ตอนนี้อยู่ในบนป่าครับ ในแบบหลายๆท่านหน่อย
แบบอ้วน
อีกภาพหนึ่ง เออ ข้างหน้าข้างหน้าแบบแบบนี้คิงคอง
พอแล้วพอแล้ว
เอาเอาเอาทั้งตัวทั้งตัว
คิงคองอ่ะคิงคองอ่ะ สุดท้ายคิงคองอ่ะคิงคอง
ตัวสิทั้งตัว
คิงคอง คิงคอง แบบเบ่ง โอเคครับ
อือหือ
เอาเอาที่ยกแขน
โอ้แต่ว่ามันเห็นแต่ตัวต่างเลยนะไม่เห็นภูมิทัศน์เลยอ่ะ
เอาในต้นไม้ข้างล่าง
อาจจะคิดว่าแบบว่าเรามาถ่ายที่
เออเอาเอา
ถ่ายนูด
ที่บ้านก็ได้นะ
ถ่ายนูด
ไอ้นุชหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้
นี่คือต้นเจงครับ
ให้ดูใบหน่อย
ดึงเลยไหมฮะ
ใบเป็นแบบไหน
แบบนี้ครับ
แล้วลำต้นเป็นแบบไหน
ต้นคล้าย
จับดูหน่อยจับดิ
ๆต้นไม้เป็นแบบนี้ครับ อุ้ยมด
เยื่อมันแตก
มดเยอะมากเลย
อ่าลองดูดูชื่อดิอ่านภาษาอังกฤษหน่อย
เต็ง
อ่านภาษาอังกฤษหน่อย
เต็ง
ชื่อวงอะไรชื่อชื่อ
ชื่อว่าชอออฟทูซ่าวอล
จี จี จีนะจีจีนัสคือ
ที่นั่นคือดิปเตอร์
ใกล้ๆเดี๋ยว โซเรีย
พวกพี่อ่ะ
ฮอบิต้า เอาต้นอะไรนะ
รักใหญ่
ไหนชี้หน่อยนะ อ๋อต้นรักใหญ่ที่เขาเอ่อเอายางมาทำลงรักปิดทองนะครับเนี่ยแต่อยู่ในป่าที่ป่าหินงามนะครับ
มันอะไรอ่ะ
ต้นต้นเดียวกันแต่ต้นเล็ก
มัน มันเป็นอะไร
อ๋อเป็นต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์น
ทำไมใบอย่างนั้นอ่ะ
มันเฟิร์นมันห่อมันตอนนี้มันมันน้ำไม่มี
มันห่อเหรอคิดว่ารังนก
ไม่ไม่ใช่รังนกต้นเฟิร์น ใหญ่นะครับ กลูต้า ยูซิตาตา ดิงโฮดิงชูอนาคา ดีเอสอี ตอนนี้เราก็มาดู ป่าหินงามครับ มอหำตั้ง มอหำโด
ป่าหินงาม
อาเชิญนะครับ
โอ้โหขี้เกียจขึ้น เมื่อย
ไม่รู้งามขนาดไหนต้องเดินดูไปครับ
หายไปแล้ว
ให้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร เออเป็นทางไม้นะครับมีลวดสลิง ยึดเกาะนะครับ
มันมันมี
ตรงนี้เป็นทางน้ำไหล อืม ตอนนี้
ทำไมเมื่อยจัง
ลูกชายลูกสาวแล้วก็ คุณดรสุชวดีก็กำลังเดินทาง ขึ้นไปสำรวจ ป่าหินงาม งามหรือเปล่าไม่รู้ นี่ไงหำตั้งเนี่ย มอม เอา
ความเชื่อ
เขามาทำตู้เขาก็มานั่งทำ
ทำทำไม
เขาก็ทำเล่นๆสนุกสนาน
ความเชื่อมั้ง
น่าจะมีเออทุกอันมีสี่สี่อันหมดเลยนะ สี่ชั้นอะ
ทุกสิ่งมีความเชื่อ
มีหิน ปุงลิงแม่ไก่ยักษ์ปราสาทเอราวัณจาเรดา
ความแบบ
ฟีฟ่าเวิลด์คัพทำมอง อ่ามีคนชอบมาทำหินตั้งข้างๆทางเลยครับ
เย็นๆดูค่อยๆเดิน
อันนี้น่าจะเป็นหินปูนนะครับ ตูเป็นหินปูนนะจ๊ะ ไม่ใช่หินอัคนีนะครับ โอ้โห
ไปด้วยเนี่ย
เดินแสลงจ้ะ ประตูน้ำหน้าระวัง เดินแรงระวังเมื่อยนะ อ่าเห็นหินฟีฟ่าเวิลด์คัพนะครับ นู่นไกลๆอ่ะเราไปดู หินต่อไปกันครับ <laughs> มีหินอะไรบ้างเนี่ย อย่าบอกฉันว่าให้ไป ไปแล้วจะเหนื่อย
ฟังไปไหม
ไปครับ
Action อุ๊ยระวังระวังหินทับตังระวังหินทับ ตังระวัง โอ้หินหักเลยเนี่ย
แม่เขาถ่ายตัง
หินหัก หินกระไดงอ
อีกนิดนึง
<laughs> อืมหันเก๊กเลยนะมันหินอะไรจ๊ะหินแม่ไก่ <laughs> ตามไปดูครับ
ไม่พี่ได้ไก่
นู่น alright on the right on the right
อ๋อนู่นไง
on the right on the right
ไก่ ถ้าทางเหมือนแม่ไก่
แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสิ
นั่นแม่ไก่เหรอ
อ่าไปโอ้ยอ่าถ่ายแม่ตามไปถ่ายกันน้องมา
อันนี้หินอะไรหินปลาวาฬ
มาวาง เอาถ่าย
หินถ้ำมองอะไรหิน
หินถ้ามองเออแอบคนทำอะไรกัน
อันนี้หินถ้ำมองเหรอ
ครับแอบคนอาบดูคำคนอาบน้ำ
อะไรเขาเรียกว่าหินแม่ไก่
เห็นไหมหัวไก่นั่นหางไก่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะยืนยืนพิงก่อนแล้วหันมา
สวยจังเลยสุชานาลีโหมตุย อ่าต่อไปไปไหนครับไปออกไปนู่นจะมี ครับ
มีหินราชสีห์
ราชสีห์
หินปุงลิง
หินปิงลุง
หินท้ายตะวันเออ เราจะไป
ตามแม่ลูก ชูชื่นกำลังถ่ายรูป ที่ หิน แม่ไก่ยักษ์ วู้มาแล้วมาทางนี้ Come on มาดูหินหามตั้งหน่อย ถ่ายใกล้ๆจะเป็นนางแบบถ่ายใกล้ๆนางแบบ นี่เราอยู่บนโขดหินป่าหินงามนะครับจังหวัดชัยภูมิเจ้า ถ่ายหน่อย
โฆษณากระเป๋าเหรอ
<laughs> อีกหน่อย
อะไรรูปอะไร
อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่ง อ่ากระตูยิ้มหน่อยข้างล่าง โพสท่าต่างถ่ายแม่สวยงามโอ้ข้างหลังสวยเป็นวิวสวยมากเลย ตัวตัวมาถ่ายตรงนี้มันเห็นข้างหลังสวยเพราะมันชัดเพราะตามแสง
หนึ่งสอง
โคตรใกล้ๆหน่อย
ประมาณครับ
ทำแบบทำเป็นแบบ ผมสยาม
ผมเออได้ได้ไม่หันหน้าไปนู่นหันหน้าไปนู่น โอเคสวยสวยสวย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หน้าเหมือนอมทุกข์ยิ้มแย้มแจ่มใสแอคชั่นน้อย <laughs> นายแบบ นายแบบกิตติมศักดิ์มองเหลมองเหลกล้องนิดนึงเออยังไงก็ได้เอ้ยน่าเกลียด
สองสาม
ตุ๊ดในแบบตุ๊ด
มันมันเปื้อนเหงื่อมันลื่น
อ๋อแล้วเปลี่ยน
อ่าแล้วมันไม่ตกระวัง
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าโอ้ยอย่าถอดเลยหินบาด
ระวัง
เอาตัวไปไหน อีช้างเอราวัณ
นี่คือคนที่ไม่อยากมานะฮะ
คนไม่อยากมาทำไมเนี่ย
นำไปก่อนแล้ว
อันเลอะนี่จริง
I love you โรบิน
ไม่ไม่ไปแล้วนะ
โอเค เอาไปไปถ่ายแม่ไปถ่ายนี่ไปไปสุดท้าย
สั่งเอากล้องไปไหม สั่งเอากล้องไปไหม
เอาไปถ่ายตุ้ยไปไหนนะ
ปีศาจไปดูบอล
หินฟีฟ่าไปดูบอลบราซิลเหรอปีนี้
บาร์เซโลนากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้โหสวยเชียว ตูตังโอ้ยทรายขาวจัง
มันฟีฟ่าเลย
ระวังนะคะคุณสุชานารีชาชาวดี
เขาเปิดอีกปลายปี
ขาวจังเลยอ่ะ
ทรายขาว
มันมาจากทะเล
เขาหินมาจากทะเล ไม่ใช่ อันนี้เป็นหินทรายลูก
ไปถ่ายตรงนู้นนะ
เป็นหินแปรแล้ว ครับ เดี๋ยวออกมา
พ่อตรงนี้เคยเป็นอุกกาบาตไม่ใช่
เป็นทะเลน้ำท่วม
มันเคยเป็นทะเลอะ
ครับ มันก็มีมีซากฟอสซิล
ถึงว่าทำไมหินมันเยอะเยอะ
เต็ม ไม่ใช่ ไอหิน อันนี้เป็นหินทรายเป็นหินแปรแล้วนะ มันหินก็กร่อน รู้จัก รู้จักคำว่าหินกร่อนไหม
ทะเลไงพ่อ
ไม่ไม่ใช่ มันเป็นกร่อน มันก็
ตรงนี้เคยเป็นภูเขาไฟป่ะ
มัน
ไม่ใช
ทุกทุก่ที่เป็นเขาไฟหมดในโลกนี้แหละมันก็เย็นตั่วลง
ไม่ใช ไม่ใช่
โอเคครับ
เสียงอะไรวะ
เสียงเรไร จิ้งเรไรครับ ระวังเสือไปคาบนะ โอ้โห มีแต่ป่ารก ป่าหินงาม
มีรองเท้าด้วย
โอ้ มีรองเท้าด้วย โอ้เอาอีกครั้งหนึ่งไหนยืนในแบบ โอ้โห ในแบบนั่งแบบสวยมากเลย เดี๋ยวส่งให้ Men Health The Man
มี Women Health
Women Health ด้วยครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูรู้นั่งรู้อ๋อระวังรู้นั่งรู้ยืน
ถ่ายวิดี
นี้มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติป่าหินงามชัยภูมิรู้สึกยังไงบ้างครับ วันที่ห้าธันวา
ก็ดีค่ะ ดีค่ะ
อะไรที่แปลกตาแปลกใจเคยมาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ The first time I just come here
เออรู้สึกยังไงบ้าง
I feel
โอเค
amazing นะ
Amazing โอเคสุชาคีวันนี้รู้สึกยังไงบ้างวันพ่อแห่งชาติพ่อ
Wonderful
Yeah
พามาเที่ยว
Okay thank you
ไปมีเจออะไรมาบ้างวันนี้เรามาเจออะไรบ้าง
Yes, thank you.
ที่รู้สึกประทับใจ
ไปดู ไปดูของพี่เบสป่ะ
ชอบ
Yes, thank you.
ชอบอะไรครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
ชอบอะไรครับ
ไปแวะตรงนั้น
ชอบอะไรเอ่ย ตอบสักทีดิครับ <laughs> น่ารำนะ <laughs> หินสวยไหม
ชอบหินครับ หินสวยมาก
อ่าแล้วผาสุดยอดนะสามจังหวัด
ผา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่แล้ว